ครับสวัสดีครับ รายการเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมา พูดคุยกัน หลักๆประมาณ 2-3 เรื่องนะครับตอนนี้ก็คือลักษณะคลิปหนึ่งเวลาผมทำเนี่ย ก็จะพยายามให้มีเนื้อหานะครับหลายๆมุมนะครับเวลาดูก็จะได้ นะครับได้ศึกษาในหลายๆด้านด้วยนะครับ ก็ในส่วนเริ่มต้นครับวันนี้เนี่ยต้องขอ ขอบคุณนะครับผู้ที่ร่วมทำบุญเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ตอนนี้ยอดเนี่ยทะลุ 1,900,000 ไปแล้วครับแล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับที่กำลังจะทำบุญเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับสำหรับท่านที่ทำบุญนะครับที่เราบอกว่า500 บาทขั้นต่ำนะครับที่ไหนก็ได้นะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับซึ่งเมื่อเรามีการอบรมนะครับในเรื่องของ พระสมเด็จนะครับในมาตรฐาน ISO นะครับ ท่านก็ได้ส่วนลดนะครับ 50% นะครับจาก SD Scan นะครับก็ลดไป 5,000 บาทนะครับ เหลือ 5,000 บาทซึ่งเดี๋ยวผมจะขอบคุณนะครับแล้วก็จะพูดถึงเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการอบรมนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปเข้าเรื่องวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ พระสูตรนะครับที่ ใช้ทำน้ำมนต์ขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยพุทธกาลนะครับแล้วก็จะไปดูนะครับหลายคนถามเข้ามานะครับ พระสมเด็จที่ใช้ทำน้ำมนต์ด้วยนะครับในตำนานเลยนะครับก็คือ พิมพ์ปรกโพเม็ดแต่ในส่วนตัวผมนะครับผมเชื่อว่า ทุกพิมพ์นะครับใช้ได้หมดนะครับ ครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราไปชมรายนามนะครับผู้ทำบุญครับต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งครับ ครับขอบคุณคุณเกรียงไกรแก้วคำนะครับบริจาคเงินโรงพยาบาลสระบุรีนะครับ500 บาทครับ คุณคเนศริวิริยะ ทุนโครงการป้องกันช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด -19 1,000 บาท ให้กับมูลนิธิรามาธิบดีนะครับต่อมานะครับคุณ ธนครนะครับ บริจาคให้ วัดพระเจ้าอุทุมพรเพื่อสร้างเสนาสนะนะครับ500 บาทนะครับ ต่อมานะครับ คุณจิรันธนินนะครับให้กับมูลนิธิโรงพยาบาล พระมงกุฎเกล้า500 บาทครับ ต่อมานะครับคุณนวินสินชัยนะครับ มอบให้กับพระครูปลัดวิสุทธิจิตนะครับ มูลนิธิเพื่อแผ่นดินนะครับ500 บาทครับของพระครูประหลัดนะครับอีก500 บาทครับรวมเป็นทั้งหมด 1,000 บาทนะครับต้องขอบคุณมากนะครับ คุณประทันนะครับ มอบให้กับสงขลาสู้โควิดนะครับอีก500 บาทครับ นะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่บริจาคเข้ามานะครับต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่ท่านบริจาคตรงไปนะครับถือว่า เป็นกุศลอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีให้ท่านได้ชมนะครับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับที่ นอกเหนือจากเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นอกจากกล้องกำลังขยายกำลังสูง และอีกหลายอย่างก็คือ เครื่องวัด density นะครับหรือเครื่องวัดความถ่วงจำเพาะนะครับซึ่งความถ่วงจำเพาะเนี่ยนะครับ เวลาเราวัดเนี่ยมันเป็นการเทียบระหว่างความหนาแน่นนะครับของ มวลสารนั้นของวัตถุนั้นกับเทียบกับความหนาแน่นของน้ำครับ เมื่อเราทำการวัดอันนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญมากครับเพราะเราจะรู้ว่า สิ่งที่สร้างในช่วงเวลานั้น มีมวลสารอะไร ทำให้เกิดความหนาแน่นความถ่วงจำเพาะนะครับแบบไหน ซึ่งเราจะสามารถเทียบเป็นเกณฑ์ได้ นะครับพระที่สร้างมาใหม่นะครับก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งเวลาไปหาความถ่วงจำเพาะก็จะอีกแบบหนึ่งเมื่อเราไปตรวจเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์สแกนนะครับตรวจกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับดูลักษณะของพิมพ์เทียบดูลักษณะของ มวลสารนะครับ พวกนี้จะเป็นองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆที่รวมกันทั้งหมดและช่วยในการประมวลผลครับซึ่งรายละเอียดเวลาการตรวจเนี่ยเวลาเราทำจำนวนพระเรามีการทดลองเปรียบเทียบกับมวลสารต่างๆและเก็บเป็นค่าสถิติเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาแม้ท่านจะมีเครื่องแต่ถ้าไม่ได้มีการเก็บหรือไม่ได้มีการทดสอบที่เป็นกระบวนการเนี่ยนะครับเราวัดออกมานะครับค่าต่างๆมันจะกระจัดกระจายกันหมดครับเราไม่รู้หรอกครับว่า นัยยะสำคัญเนี่ยคืออะไรนะครับ เวลาท่านอยู่ในวงการไม่ว่าจะเป็นวงการอุตสาหกรรมวงการก่อสร้างครับมันจะมีแรงมีค่าต่างๆเนี่ยเวลาเราทำปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถ้าตั้งความดันแบบนี้เนี่ยของจะผลิตมาเป็นแบบไหน ถ้าทำบางสิ่งบางอย่างลักษณะนี้จะได้ของแบบไหนอย่างไร มันจะมีเกณฑ์มีต่างๆซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่เราทำอยู่ในมาตรฐาน ISO ครับมีเกณฑ์มีมาตรฐานไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามใช้และทำกระบวนการตามนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ผลที่วิเคราะห์และได้เห็นค่าที่มีนัยยะสำคัญบ่งบอกว่า ของสิ่งนั้นหรือพระที่เราตรวจเนี่ย มีอัตลักษณ์อย่างไร ควรจะอยู่ในยุคไหน นะครับ อยู่ในช่วงที่ทันสมเด็จพระจารย์โตหรือไม่ นะครับมันก็จะมีเป็นคีย์ต่างๆนะครับในการเป็นองค์ประกอบ มากกว่าเพียงแต่เราดูเบื้องต้น แต่ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับสำหรับหลายๆท่านเองเนี่ยถ้าทำกระบวนการแบบนี้เองเนี่ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งท่านก็อาจจะมีความชำนาญดูตาเปล่าก็อาจจะบอกได้ก็ได้ นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่ามีหลายคนนะครับที่แค่หยิบพระแล้วมองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่า อันนี้เนี่ยเป็นพระโรงงานที่เพิ่งทำหรือเนี่ยเป็นพระที่มีมานานแล้ว ทั้งหมดนั้นเนี่ยคือความชำนาญครับแต่ว่าในการที่เราจะทำเป็นมาตรฐานเนี่ยและให้คนสามารถศึกษาต่อเป็นความรู้และเชื่อถือได้เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องนำเครื่องมือมาใช้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างกระบวนการที่มันเป็นมาตรฐานออกมา พระสมเด็จนะครับ แม้ว่าท่านจะหามาด้วยราคาใดก็ตาม แต่ต้องบอกว่าในวงการไม่ว่าจะพุทธพาณิชย์ก็ดีเนี่ย ทำให้ มูลค่าแล้วกันนะครับของพระสมเด็จเนี่ยนะครับ อยู่ในระดับที่เรียกว่าหลักล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองก็ต้องใช้ความรู้ ข้อมูลและเครื่องมือที่ไม่แพ้กันครับ ในการตรวจสอบ ในการวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องมือตัวนี้ครับเครื่องวัด density ครับ ครับนี่คือเครื่อง density นะครับซึ่งเราจะทดสอบนะครับหาความถ่วงจำเพาะครับ ในพระสมเด็จที่เป็นรศ113นะครับรศ113ท่านก็ต้องนับไปครับว่าหลังจากที่สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยมรณภาพไปแล้วนะครับ20 กว่าปีครับแล้วดูว่าเราจะค้นพบนะครับค่าความถ่วงจำเพาะอะไรบ้างซึ่งอันนี้นะครับก็จะเก็บเป็นฐานข้อมูลครับนี่เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งครับที่จะใช้วัดนะครับพระที่มีอายุ120 กว่าปีนี้นะครับเราวัดและเราเจออะไรบ้างครับเชิญชมครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับแตกลายสังคโลกนะครับเนื้อสวยนะครับระบุรศ113ก็คือหลังที่สมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยมรณภาพไปแล้วนะครับ ก็ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับประมาณ22ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์นี้เนี่ยนะครับ อายุก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ120กว่าปีได้ครับเบื้องต้นครับเราชั่งน้ำหนักเลยครับนี่ นะครับ มาดูน้ำหนักครับ อยู่ที่ 8.06 กรัมครับ บันทึกค่าไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ นำลงไปชั่งในน้ำต่อครับ ครับนี่นะครับ ให้ดูนะครับ จากนั้นครับ ปิดฝาครับ นะครับ อ่านค่าครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ได้ความถ่วงจำเพาะอยู่ที่ 1.89 ครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับ นี่เราก็จะเก็บเป็นข้อมูลเอาไว้ครับแล้วเราจะรู้ช่วงแล้วว่าในพระนะครับในแต่ละองค์เนี่ยอย่างเนี้ยช่วงที่120กว่าปีเนี่ยทั้งมวลสารทั้งสิ่งต่างนะครับได้ค่าอยู่ประมาณนี้ครับ ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่าหนังสือ พุทธานุภาพนะครับ ผมได้มาสมัยบวชอยู่ที่วัดสะเกษนะครับตอนนั้น บวชกับ สมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยวปเสโนนะครับ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้นะครับ จะพูดถึงบทสวดมนต์ต่างๆมีที่มาแล้วก็มีความหมายอธิบายนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของ รัตนสูตรนะครับซึ่งเป็นพระสูตรที่ อธิบายนะครับถึงเรื่องราวเหตุการณ์ ที่ มีโรคระบาดเกิดขึ้นในเมืองเวสาลีนะครับและเป็นครั้งแรกในพุทธกาลที่มีการทำน้ำพระพุทธมนต์หรือทำน้ำมนต์นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรครับ ครับเรื่องราวเหล่านี้ก็คือ 2,500 กว่าปีที่แล้วนะครับ ที่นะครับกรุงนะครับเวสาลีนะครับ เคยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มาก่อนนะครับ อยู่มานะครับในยุคนั้นก็เกิดฝนแล้งนะครับ แล้วก็มีโรคระบาดเกิดขึ้น ผู้คนล้มตายครับ โดยที่เมืองเวสาลีนั้นเนี่ยประสบภัย3อย่างด้วยกันนะครับ ทุพพิกภัยนะครับ เป็นความแห้งแล้งอดอยากนะครับ ภัยที่1นะครับภัยที่2ก็คือภัยจากอมนุษย์นะครับ ภัยที่3ก็คือภัยจากโรคระบาดนะครับเกิดโรคระบาดกระจายเต็มไปทั่วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเมืองครับก็เลย ประชุมหารือนะครับกับมหามาตย์นิมนต์พระพุทธเจ้ามาครับ และพระพุทธเจ้าเมื่อมาถึงครับก็ได้ เทศนะครับ รัตนสูตรทำให้ชาวเมืองนะครับ ได้ดวงตาเห็นธรรมก็เยอะและโรคภัยไข้เจ็บก็หมดไปครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรครับ เมื่อพระพุทธเจ้าประทับยืนที่ประตูพระนคร เวสาลีรับสั่งให้พระอานนท์เรียนรัตนสูตร กล่าวสัจจะอันอาศัยคุณพระรัตนตรัยเพื่อกำจัดอุปัทวันตรายทั้งหลายภัยพิบัติทั้งปวงพระอานนท์เอาน้ำใส่บาตรของพระพุทธองค์เดินสวดรัตนสูตรพลางประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปทั่วพระนคร พอพระอานนท์เถระขึ้นบทยังกินจิวิตตัง พวกอมนุษย์ที่ยังไม่หนีไป เมื่อได้สดับรับฟัง ก็ทนไม่ไหวชิงกันหนีออกทางประตูเมืองทั้งสี่ บางพวกทนรอออกประตูไม่ไหวช่วยกันพังกำแพงเมืองหนีกระเจิงไปหมดพวกอมนุษย์ออกไปโรคในตัวของมนุษย์ก็หายไป ผู้ที่หายจากโรคก็ลุกออกมาบูชาพระอานนทเถระด้วยเครื่องบูชาต่างๆ ส่วนภายในพระนครเวสาลีชาวเมืองต่างๆช่วยกันตกแต่งศาลากลางเมืองเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์ พระอานนท์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปทั่วกรุงเวสาลีแล้วมาเฝ้าพุทธองค์ ชาวเมืองที่หายป่วยก็มาเฝ้าด้วย โดยความหมายของรัตนสูตรนั้น พูดถึง การตั้งจิตการุณจิตสวดพระปริตรที่เราเทวดาทั้งหลายในแสนโกฏจักรวาล เอาความศักดิ์สิทธิ์นั้นมาช่วย ให้พ้นจากโรคจากอมนุษย์ จากข้าวยากหมากแพง จากภัยพิบัติต่างๆโดยรัตนสูตรนะครับพูดถึงการบูชารัตนตรัยนะครับ เริ่มต้นของรัตนสูตรได้กล่าวไว้ว่า พูดถึงเทวดาพระภูมิเจ้าที่พูดต่างๆนะครับให้ช่วยปกปักรักษานะครับผู้คนและเมืองให้พ้นจากภัยทั้ง3นะครับไม่ว่าจะเป็นภัยจาก ความอดอยากนะครับ ภัยจากอมนุษย์และภัยจากโรคระบาด โดยการสรรเสริญพุทธคุณนั้น เป็นอะไรที่นะครับ เกิดสติและปัญญาในการฟังด้วยนะครับโดยพูดถึงพุทธคุณนะครับ ของพระพุทธเจ้าว่าไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนได้ไม่ว่าจะ ว่าด้วยบารมีทั้งหมดนะครับการเอาชนะซึ่งกิเลสความบริสุทธิ์ นะครับของจิต รวมไปถึงพระธรรมนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ใช้ชำระนะครับ จิตใจของมนุษย์นะครับให้สะอาดบริสุทธิ์ นอกเหนือจากนั้นยังพูดถึง พระอริยบุคคลนะครับ ที่ว่าด้วยโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลนะครับ สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลนะครับอนาคามีมรรคอนาคามีผลแล้วก็อรหันตมรรคอรหันตผลนะครับซึ่งเป็น บุคคลทั้ง8นะครับที่ ว่าด้วยผู้ที่ห่างไกลจากกิเลสครับ โดยในเนื้อหานะครับได้บอกไว้ว่า พระศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้านะครับมีอริยบุคคล ทั้ง8ที่ว่านะครับ เป็นผู้ตั้งใจทำความเพียรดีมีจิตมั่นคง นะครับหมดความใคร่บรรลุอรหันต์เข้าสู่นิพพานอันเป็นอมตะปราศจากความเร่าร้อนทั้งปวงเรียกบุคคลเหล่านี้ว่า เป็นผู้เห็นอริยสัจ อย่างแจ่มแจ้งว่าเป็นสัตบุรุษ แม้ถูกโลกธรรมกระทบก็ไม่หวั่นไหวเหมือนเสาเขื่อนที่ถูกฝังลงลึกในแผ่นดินแม้พายุพัดกระหน่ำมาจากทิศทั้งสี่ก็ไม่หวั่นไหวแม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอย่างสูง ในพระสงฆ์ประการหนึ่งด้วยคำสัตย์นี้ขอจงเกิดความสุขสวัสดีเถิดนะครับอันนี้เราก็ต้องมาอธิบายครับว่า โลกธรรม8นะครับบอกว่าผู้ที่เป็นอริยบุคคลเนี่ยนะครับที่อยู่ใน8ประการนี้นะครับไม่หวั่นไหวในโลกธรรม8โลกธรรม8ก็คือ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สุขทุกข์สรรเสริญนินทาเป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้นในโลกใบนี้เพราะฉะนั้น บุคคลที่ เห็นความจริงใน อริยสัจ ก็ย่อมที่จะไม่หวั่นไหวในโลกธรรมนะครับนี่เป็นบทหนึ่งที่อยู่ในนี้นะครับแล้วก็ ว่าด้วยนะครับคือบทพระสูตรเนี่ยนะครับ เราฟังเป็นบาลีเนี่ยจิตเราเป็นสงบเป็นสมาธิถ้าเราดูเนื้อหานะครับเราก็จะได้เรียนรู้หลักธรรมไปในนั้นด้วยเชื่อว่าการได้เข้าใจหลักธรรมคือผู้คนในเมืองเวสาลีเนี่ยเมื่อฟังเนี่ยจิตเป็นกุศลนะครับ อมนุษย์ออก โรคก็หายเดี๋ยวผมจะค่อยมาคุยกันเรื่องอมนุษย์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในบทรัตนสูตรนั้นได้อธิบายถึงพระอริยบุคคลโดยเฉพาะพระโสดาบันนะครับว่า ก็เป็นผู้ที่พูดว่าไกลจากกิเลสแล้วครับมีการทำความผิดบ้างนะครับแต่ก็เปิดเผยยอมรับก็เหมือนการปลงอาบัตินะครับ จากนั้นเนี่ยก็ เชิญชวนหมู่เทวดาพระภูมิเจ้าที่นะครับผู้ต่างๆมารับฟังแล้วก็ ร่วมจิตนะครับสุขสวัสดิ์เป็นมงคลนะครับ ในการ ทำความเคารพนะครับต่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครับนี่คือบท รัตนสูตรซึ่งเป็นบทสวด บทแรกนะครับที่ กล่าวถึงกระบวนการนะครับการ พรมน้ำมนต์แล้วกันนะพูดง่ายๆนะครับในพุทธกาลนะครับแล้วก็ ขจัดโรคภัยไข้เจ็บนะครับซึ่งนะครับเราก็บอกได้ว่า แล้ว มาดูตรงนี้นะครับแล้ว อมนุษย์ที่ว่านั้น คืออะไร นะครับต้องบอกทุกท่านนะครับว่าผมเองผมเรียนจบด้านฟิสิกส์นะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เราก็ศึกษาไปด้วยนะครับเปิดใจนะครับ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับวัคซีนผมก็ฉีดครับสมุนไพรผมก็ศึกษานะครับ สวดมนต์ทำสมาธิเราก็ทำนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างนะครับมันเป็นภูมิปัญญาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาในยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาในอดีตนะครับ เรามาศึกษาและประยุกต์ใช้นะครับเพื่อการดำรงชีวิตนะครับ ครับในตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ครับมีบทหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คราวนี้เวลา คำพูดเราถึงว่าทำไม เรื่องจิตนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับนะ อันหนึ่งจะกล่าวสอนกายนครมีมากหลาย ประเทียบเปรียบในกายทุกหญิงชายในโลกา ดวงจิตคือกษัตริย์ผ่านสมบัติอันโอรา ข้าศึกคือโรคาเกิดเข็นฆ่าในกายเรา เปรียบแพทย์คือทหารอันชำนาญรู้รำเนาข้าศึกมาอย่าใจเบา ห้อมล้อมรอบทุกทิศาให้ดำรงกษัตริย์ไว้คือดวงใจให้เร่งยา อันหนึ่งห้ามอย่าโกธาข้าศึกมาจะอันตรายปิดตังคือวังหน้าเร่งรักษาขม้นหมายอาหารอยู่ในกายคือเสบียงเลี้ยงโยธา หนทางทั้งสามแห่ง เร่งจัดแจงอยู่รักษา ห้ามอย่าให้ข้าศึกมาปิดทางได้จะเสียทีเรื่องการรักษาของสภาพจิตใจนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยนะครับต้องคู่กันไปนะครับอาหารก็ต้องกินนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ ผมก็เชื่อว่าตอนนี้เราก็เจอภัยอมนุษย์นะครับเพราะว่าเป็นไวรัสนะครับมองไม่เห็นนะครับ เป็นไวรัสถามว่า อันตรายไหมนะครับก็ฆ่าชีวิตได้นะครับ หลายท่านไปนะครับปอดในนี้ก็เขียนเอาไว้นะครับกินปอดนะครับมันก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับทีนี้ อันนี้เนี่ยเราก็ มาดูนะครับเพื่อ หลายท่านนะครับ อยู่บ้านว่างก็ สวดมนต์ครับนะครับรัตนสูตรนะครับผมว่าโอเคนะครับไม่เสียหายนะครับสูตร แล้วก็จะทำน้ำมนต์ก็ได้ครับมีพระสมเด็จผมเชื่อว่าได้ทุกองค์นะครับก็ทำน้ำมนต์ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับสวดนะครับอธิษฐานนะครับเพราะว่ารัตนสูตรเนี่ยที่เกริ่นมาตอนต้นแล้วคือการระลึก ถึงคุณนะครับพระพุทธเจ้า นะครับพระธรรม พระอริยบุคคลนะครับพระสงฆ์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นรัตนสูตรถือว่ามีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะครับ เมื่อท่านน้อมนำจิตไปนะครับ ก็มีหลายงานวิจัยครับที่พูดถึงจิตที่สงบนะครับ ผู้ฝึกสมาธินะครับจะมีภูมิคุ้มกันนะครับสูงมากกว่าคนที่ ไม่ได้ฝึกสมาธิเพราะฉะนั้นในตำราเมื่อกี้ในตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับในสมัยรัชกาลที่5เนี่ย ก็เขียนเอาไว้นะครับว่า จิตห้ามโกธานะครับไม่โกรธนะครับรักษาจิตไว้ด้วยนะครับ ก็คือความสงบนะครับ เมื่อจิตสงบนะครับภูมิคุ้มกันก็สูงขึ้น การสวดมนต์นะครับการทำสมาธิ นะครับมีงานวิจัยนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับที่บอกว่า น้ำที่ได้ฟังเสียงสวดมนต์เนี่ยนะครับจะมีการเรียงผลึกอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นในร่างกายเรานะครับ 70% เป็นน้ำนะครับเป็นเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องหมดแล้วครับ แม้ว่า จะได้ผล 100% หรือไม่แต่เชื่อว่าการทำนะการสวดมนต์การประพฤติปฏิบัติดีทำจิตให้สงบศึกษาธรรมะ นะครับอ่านหนังสือธรรมะบ้างนะครับปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่มีผลเสียนะครับต่อตัวเรานะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพระกันครับวันนี้เนี่ย ก็มีหลายท่านถามมาเราก็จะไปชม นะครับ พระพิมพ์ปรกโพเม็ดนะครับที่ อยู่ในเรื่องของปีละกาป่วงนะครับซึ่งผมเคยพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าพระที่ใช้น้ำมนต์นะครับที่ปี 2416 นะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับพระปิยมหาราชเนี่ย ท่านทรงแจกให้กับประชาชนเพื่อไปทำน้ำมนต์นะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เชื่อว่า มีผลละไม่ว่าจะเป็นเรื่องจิตใจก็ดีนะครับหรืออีกหลายๆอย่างที่สมเด็จพระจารย์โตท่านมาเข้าฝัน นะครับแล้วคนก็หายกันด้วยในยุคนั้นเพราะฉะนั้นก็ไม่เสียหายครับที่เราจะ เรียนรู้แล้วก็ดูนะครับ ที่จะรับรู้รับฟังคราวนี้เราจะไปดูในหลายๆองค์ประกอบครับของพระพิมพ์ปรกโพครับ ครับสำหรับพระพิมพ์ปรกโพนะครับที่เป็นปกโพเม็ด หรือปกโพเมล็ดนะครับ ในปี 2416 นะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ พูดได้ว่าเป็นพระที่ ใช้ในการทำน้ำมนต์นะครับ นี่ ข้างๆองค์นี้เป็นปรกโพใบนะครับจะแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมฮะ ปกโพเม็ดก็จะกลมๆนะครับนูนๆนะครับ แล้วก็องค์ทางซ้ายเนี่ยนะครับก็ใช้ทำน้ำมนต์นะผมใช้เองนะครับก็เป็นองค์สีเขียวนะครับ เขียวก็ไม่ได้เป็นเขียวสดนะครับ นี่เราเทียบองค์ด้านขวาครับเป็นปรกโพเม็ดเช่นเดียวกันครับ แต่ทั้งสององค์นี้มีความแตกต่างครับ นะครับตามตำราท่านอาจารย์เตรียมประวายนะครับ ให้ดูนะครับเห็นลักษณะเม็ดใช่ไหมครับกลมชัดเจน นะครับขวามี1 2 3 4 5 6ซ้ายมี1 2 3 4 5นะ5 6เป็น11นะครับ แล้วก็ ลักษณะการนั่งนะครับองค์นี้เป็นลักษณะของขัดสมาธิเพชรนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็น ซ้ายมือเนี่ยเป็นนั่งสมาธินะครับปกตินะครับ แล้วลักษณะพระนี่นะครับเห็นนะครับฐานนะฮะ ในหนังสือท่านอาจารย์ตรีประวายเนี่ยบอกองค์ทางซ้ายนี่เรียกว่าพิมพ์ปกโพฐานแซมนะฮะ ก็คือมีเส้นอาสนะ2เส้นนะครับ ส่วนองค์ที่เอาขึ้นมาให้ดูเนี่ยนะครับเป็น พิมพ์ปรกโพนะครับที่ เป็นปรกโพเม็ดนะครับแล้วก็ เป็นลักษณะของเนื้อบางขุนพรหมนะครับ นี่ก็เป็นกรุเก่านะครับ ทั้ง3พิมพ์เนี่ยแตกต่างกันถ้าว่ากันตามในหนังสือเนี่ยมีหลากหลายครับเพราะยังมีเกศที่เป็นเกศบัวตูมกับเกศเรียวอีกนะครับ ปกโพนะครับแล้วก็มีปกโพสังคติซึ่งองค์ที่อยู่ตรงกลางนะครับครบนะครับก็คือว่าจึงสึกไปด้วยครับเพราะว่าใช้ทำน้ำมนต์นะฮะ ก็คือเป็นลักษณะปกโพนะครับฐานแซมแล้วก็มีสังคติ นะครับเราจะเห็นลักษณะของจีวรที่ใต้รักแร้ขวานะครับชัดเจนนะฮะ ซึ่งพิมพ์เนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกับพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับ นี่ผมให้ดูนะ เหมือนเลยนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ลักษณะจะเหมือนกันนะครับ เกศบัวตูมเนี่ยกับพิมพ์ปกโพจะเหมือนกันตรงที่ไม่มีชายจีวรนะครับดูนะฮะ ศอกซ้ายนะฮะองค์พระไม่มีชายจีวรแต่ว่ามีเส้นแซมเหมือนกันครับ2เส้น นะครับก็จะครบนะฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ พระกันคือครบนะครับแล้วก็มีนะครับสังคติจีวรนะครับ ชัดเจนนะครับแต่ไม่มีชายจีวรนะครับ ใบหน้าเป็นลักษณะคล้ายผลมะตูมแต่ใบหน้าจะใหญ่ ลักษณะองค์พระนะครับเหมือนกับลักษณะของพระเชียงแสนนะครับแขนล่ำ และตรงนี้มีเส้นแซม2เส้นนะครับ เส้นซุ้มสมมาตรครับดูเทียบกันครับพิมพ์เดียวกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ จะบอกพิมพ์เดียวกันไม่ได้ครับลักษณะพิมพ์เหมือนกันนะครับ นั่งนะครับขัดสมาธิปกตินะครับ มีเส้นฐานแซมนะครับ ลักษณะใบหน้าองค์พระอยู่ในลักษณะเดียวกันนะครับ มีลักษณะของฐานบัวแข้งสิงและฐานเคียงนะครับ องค์พระก็ ไม่ได้เท่ากันหรอกเพราะคนละพิมพ์นะแต่ใกล้เคียงนะครับ ให้รู้ได้ว่าลักษณะของ พิมพ์นะครับปรกโพและ เกศโบตูมนะครับ จะมี ลักษณะที่ใกล้เคียงกันแต่ไม่ใช่ทุกพิมพ์นะครับจะมีบางพิมพ์ที่แทบจะเหมือนกันเลยนะฮะ องค์นี้ก็ลักษณะนะครับเป็น ขัดสมาธิ ปกตินะครับจะเห็นปลายเท้าซ้ายนะฮะแล้วก็มีเส้นแซม2เส้นนะครับ ลักษณะองค์พระ ใบหน้าใหญ่นะครับเป็นผลประตูมี นะครับ พระเกศนะครับอันนี้ก็ด้านข้างนะครับองค์นี้ก็ดูนะเป็นลักษณะของแม่พิมพ์หินนะครับ ลักษณะพระมีความหนึกนะครับ องค์ทางซ้ายเนี่ยแช่น้ำมนต์นะครับผิวก็ แห้งไปแล้วนะผงนะครับ เป็นลักษณะเขียวนะครับ ลักษณะพระก็มีความเล็กใหญ่ใกล้เคียงกันแต่คราวนี้มองไปดูองค์ทางขวาครับ เห็นไหมครับมีความแตกต่างในลักษณะของพิมพ์ด้วยนะครับเพราะเนี่ยปรกโพเม็ดนะครับมีลักษณะหลายพิมพ์ครับพิมพ์นี้เป็นขัดสมาธิเพชรและไม่มีเส้นแซมครับนี่ก็มีอีกเช่นกันครับ นะครับท้ายนี้นะครับจะเป็นคาถาทำน้ำมนต์ที่อยู่ในสมุดสมเด็จนะครับ พุทโธ อรหัง สุสิโธ พุทโธภควาติ พุทโธ นะโมพุทธายะนะ เมื่อจะใช้เครื่องรางคล้องคอหรือใส่กระเป๋าเสื้อ ให้ว่าคาถานี้ก่อน คาถานี้ใช้ทำน้ำมนต์ก็ได้วิเศษแล นะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่ติดตามชมรายการครับสวัสดีครับ